สุดที่รัก วันนี้พวกเราจะมาคุยกันเรื่อง กระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพ ร่างกายเนื้อ ที่หนาแน่นทึบตันนี้ของพวกคุณกัน เป็นเวลานานแสนนานมาแล้ว ที่ดาวเคราะห์โลกของพวกคุณได้ตกลงไปอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนที่ต่ำมากๆ ทั้งที่เมื่อตอนที่มีอารยธรรมเกิดขึ้นบนโลกใหม่ๆนั้น ระดับความสั่นสะเทือนของดาวเคราะห์โลกเคยสูงกว่านี้มาก แต่หลังจากนั้น ระดับความสั่นสะเทือนของดาวเคราะห์โลกก็ค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงประมาณปี 1970 กว่าๆ ระดับความสั่นสะเทือนของดาวเคราะห์โลกก็ต่ำลงจนถึงขีดสุด จนดาวเคราะห์โลกต้องตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงที่จะถูกทำลายได้ในขณะนั้น และดังนั้นแผนการนำยานอวกาศลงจอดครั้งใหญ่จึงได้มีขึ้น เพื่อที่จะมาช่วยชีวิตโลกให้รอดพ้นจากอันตรายร้ายแรงดังกล่าวนั้น แต่อย่างไรก็ตาม เพราะว่าในตอนนั้นมีประชากรชาวโลกของพวกคุณจำนวนมากพอที่จะได้รับรู้และได้ยอมรับเอาคลื่นความสั่นสะเทือนที่สูงกว่าที่ถูกส่งลงมาให้กับพวกเขาเอาไว้ ซึ่งคลื่นความสั่นสะเทือนที่ว่านี้ คือคลื่นความสั่นสะเทือนที่เป็นที่รู้จักกันบนโลกของพวกคุณ ในนามของคลื่นความสั่นสะเทือนแห่งจิตสำนึกอันพิสุทธิ์นั่นเอง แต่จงรู้ไว้ด้วยว่า แม้ว่าคลื่นความสั่นสะเทือนอันนี้จะเคยถูกพูดถึง และเคยถูกเข้าถึงโดยคุรุแห่งนาซาเรตท่านนั้นมาแล้วก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับศาสนาคริสต์แต่อย่างใด เพราะว่าศาสนานี้ก็เป็นศาสนาแห่งการแบ่งแยกอีกศาสนาหนึ่ง ที่เชื่อว่าตัวเองสูงส่งดีงามกว่าศาสนาอื่นๆ ดังนั้นคลื่นความสั่นสะเทือนที่พวกเรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ จึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับลัทธิใดๆ หรือนิกายใดๆ ของศาสนาคริสต์แต่ประการใดเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าคลื่นความสั่นสะเทือนนี้จะเป็นของทุกๆคนที่แสวงหามัน โดยที่คนผู้นั้นไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนความเชื่อหรือเปลี่ยนวัฒนธรรมก่อนแต่อย่างใดเลย พวกเราเชื่อว่าคำอธิบายที่ยืดยาวของพวกเรานี้เป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อที่พวกคุณจะได้เข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้ง ชัดเจนว่า จะไม่มีใครเลยบนโลกใบนี้ ที่จะถูกละเว้นไม่ให้เข้าร่วมในกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบในครั้งนี้เลย รวมถึงจะไม่มีใครเลยที่จำเป็นจะต้องไปร้องขอการให้อภัยจากใครก่อน หรือจะต้องไปสารภาพบาปก่อน หรือจะต้องไปเป็นสมาชิกขององค์กรใดองค์กรหนึ่งก่อน เพื่อที่จะได้เข้าร่วมในกระบวนการนี้ และคำว่าคริสต์ในที่นี้ก็เป็นแค่ชื่อของตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งเท่านั้นเอง หาได้เป็นชื่อของผู้ใดไม่ ดังนั้นคำว่าคริสต์นี้จึงเป็นเสมือนกับรัศมีจากดวงอาทิตย์ที่แผ่กระจายสู่ทุกผู้ทุกนาม และมีไว้ให้กับผู้ใดก็ตามที่เลือกที่จะเอิบอาบอยู่ในความวิเศษและความงดงามของมัน ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ใครคนใดคนหนึ่งได้ตัดสินใจเลือกที่จะเข้ามาอยู่ในสนามพลังงานนี้แล้ว กระบวนการแห่งการเปลี่ยนรูปแบบนี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นทันที ไม่ว่าคนผู้นั้นจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม แต่ตอนนี้ก็มีชาวโลกจำนวนมากแล้ว และก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆด้วย ที่ได้เลือกแล้ว หรือที่จะเลือกเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในครั้งนี้ ในแบบที่จิตสำนึก แบบทางโลกหรือความตระหนักรู้ในชีวิตประจำวันของพวกเขา ไม่สามารถรับรู้ได้ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องไม่ไปตัดสินคนอื่น ว่าคนคนนั้นได้เลือกทางเลือกนี้หรือไม่ โดยดูเอาจากสิ่งที่ปรากฏให้เห็นในชีวิตของพวกเขาเท่านั้น เพราะว่าการเจริญเติบโตด้านจิตวิญญาณ ก็เหมือนกับการปรุงอาหารด้วยไมโครเวฟนั่นแหละ ที่การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นขึ้นจากจุดกึ่งกลางก่อน แต่ภายนอกอาจยังดูเหมือนเดิม เมื่อใดที่ใครก็ตามได้ตัดสินเลือกแล้วว่าจะยินยอมให้คลื่นความสั่นสะเทือนใหม่นี้เข้ามาสู่สนามพลังงานชีวิตของพวกเขาได้ กระบวนการแห่งการเปลี่ยนรูปแบบนี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นทันที กระบวนการนี้จะเริ่มต้นขึ้นจากข้างในลึกๆของจิตใจคนผู้นั้น และโดยปกติแล้วก็จะไม่เป็นที่สังเกตได้ของปุถุชนคนทั่วไปเลยแม้แต่น้อย จนกว่าเวลาจะผ่านไปนานแล้วโน่น และในตอนนี้ก็มีชาวโลกจำนวนมากมายแล้ว มากเกินกว่าที่ใครๆจะคาดคิดซะอีก ที่ได้เลือกทางเลือกนี้แล้ว และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม พวกเราถึงไม่มีความจำเป็นจะต้องเข้าแทรกแซงพวกคุณอีกต่อไป เพราะว่าพวกเราไม่ต้องการที่จะไปรบกวนกระบวนการทางเลือกเสรีของพวกคุณ ซึ่งเป็นกระบวนการพื้นฐานบนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณ แต่อย่างไรก็ตาม เวลาก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว ที่ทุกๆคนจะต้องตัดสินใจเลือกได้แล้ว เพราะว่ายานอวกาศโลกดวงนี้กำลังจะทะยานขึ้นไปสู่ระดับความสั่นสะเทือนที่สูงกว่าแล้วในไม่ช้านี้ ในวงเล็บนะคะ ข้อความนี้ถูกส่งมาตั้งแต่ปี 1994 จากผู้แปลค่ะ ร่างกายทางกายภาพของสิ่งมีชีวิต ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บนโลก จะเข้าสู่ และกำลังเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อยู่ จนเหล่าแพทย์ของพวกคุณพากันงงงวย กับโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับการเสื่อมสลายของโครงสร้างและอวัยวะต่างๆของร่างกายเนื้อเก่าของพวกคุณ ว่าทำไมมันถึงดูเหมือนว่าไม่ได้ไปส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพโดยรวมของคนไข้เลย นั่นก็เป็นเพราะว่ามันมีโครงสร้างใหม่และอวัยวะใหม่กำลังถูกสร้างขึ้นมาทับซ้อนของเดิมที่หนาแน่นทึบตันกว่า อย่างพอดิบพอดีอยู่ ดังนั้นเมื่อใดที่โครงสร้างใหม่ที่มีระดับความสั่นสะเทือนสูงกว่านี้ถูกสร้างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว โครงสร้างเก่าก็จะเริ่มต้นหมดหน้าที่ของมันไป และแก่นแท้ของคนผู้นั้นก็จะยกระดับขึ้นไปสู่ระดับคลื่นความสั่นสะเทือนที่สูงกว่าแทน กระบวนการนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแบบปุบปับภายในครั้งเดียวแล้วก็ มันก็จะเป็นการยากเกินไปสำหรับมนุษย์โลกที่จะรักษาพลังชีวิตเอาไว้ให้กับร่างกายเนื้อของตัวเองได้ แล้วมนุษย์โลกก็จะตกอยู่ในสภาวะที่เป็นที่รู้จักกันในทางโลกของพวกคุณ ว่าตาย มีจิตวิญญาณของมนุษย์โลกจำนวนมาก ที่ไม่สามารถตัดขาด จากชีวิตที่พวกเขารู้จัก และคุ้นเคยกันมานานแล้ว บนโลกทางกายภาพที่หนาแน่นทึบตันแห่งนี้ได้ เพราะว่าพวกเขามีความเชื่อว่า ความพึงพอใจที่ได้จากประสาทสัมผัสทั้งห้า และความปรารถนา ที่มาพร้อมกับประสบการณ์เหล่านั้น มีความสำคัญมากกว่าความรัก ดังนั้นจิตวิญญาณเหล่านี้จึงกำลังเข้าตาจนมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าพวกเขา จะพบว่า มันเป็นการยากขึ้นทุกที ที่จะให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจมากที่สุดสำหรับพวกเขา ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่พวกคุณจะต้องไม่ไปตัดสิน หรือกลัวคนพวกนี้ เพราะว่าพวกเขาก็กำลัง เลือกทางเลือกของพวกเขาเองอยู่ เช่นเดียวกับที่พวกคุณกำลังเลือกทางเลือกของตัวเองอยู่นั่นแหละ และถ้าพวกคุณให้ความสนใจกับพวกเขามากจนเกินไปแล้วก็ มันก็จะเกิดอันตรายขึ้น เพราะว่าพวกคุณ ก็มีสิทธิ์ที่จะไปติดอยู่ในตาข่ายของพวกเขาได้ เพราะฉะนั้นจงปล่อยให้แต่ละคนค้นหาชะตาชีวิตของพวกเขาเอง และจงอยู่ในกลุ่มของผู้ที่สามารถเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนรูปแบบได้แล้ว แม้ว่ามันจะเป็นการยากมากสำหรับใครก็ตาม ที่มีผู้อันเป็นที่รัก ที่ไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนรูปแบบในครั้งนี้ได้ แต่จงจำไว้ว่าการดำเนินชีวิตให้พวกเขาเห็นเป็นตัวอย่างนั้น มีความสำคัญ และมีพลังอำนาจมากมายยิ่งกว่า การไปเทศนาสั่งสอนพวกเขาซะอีก และจงจำไว้ว่าแต่ละคน ล้วนมีอิสระ ในการเลือกของตัวเอง และดังนั้น พวกเขา จึงจะต้องเป็นผู้เลือกที่จะเข้ามาร่วมในกระบวนการนี้ด้วยตัวพวกเขาเองเท่านั้น เมื่ออวัยวะและโครงสร้างเก่า ซึ่งหนาแน่นทึบตันนี้ของร่างกายเนื้อของพวกคุณ เริ่มมีการเสื่อมสภาพลงแล้ว มันก็จะเป็นการง่ายสำหรับคนผู้นั้น ที่จะรู้สึกกลัวขึ้นมา เพราะว่าคิดว่าตัวเองกำลังป่วยอยู่ และอันที่จริงแล้ว ก็คือ กลัวว่าตัวเองกำลังจะตายนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว มันจึงมีความสำคัญมากที่พวกเขา จะต้องรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริง ของกระบวนการ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้ ดังนั้นเมื่อใดที่โครงสร้างของร่างกายเนื้อของพวกคุณ เริ่มต้นเสื่อมสภาพลงแล้ว มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องไม่กลัว แต่จงรัก โลกแห่งความเป็นจริง ที่มีระดับความสั่นสะเทือนสูงขึ้นนี้ของตัวเองแทน คลื่นความสั่นสะเทือนของความรัก จะช่วยให้พวกคุณสามารถอยู่ในความสอดคล้องกับคลื่นความถี่ใหม่นี้ได้ และจงอย่าลืมที่จะปลดปล่อยนิสัยเก่าๆ และพฤติกรรมเก่าๆ ที่เป็นของล้าสมัยไปแล้ว ทิ้งไปซะด้วย ตัวอย่างเช่น การเลือกรับประทานอาหารของใครบางคนอาจจะเปลี่ยนไปเป็นต้น เพราะว่าร่างกายเนื้อที่มีระดับความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นนี้ จะมีความต้องการอาหารน้อยมากๆ แต่ส่วนของร่างกายเนื้อเก่า ที่มีความหนาแน่นทึบตันมากกว่า ก็จะมีความต้องการอาหารอยู่ เพื่อปรนเปรอความพึงพอใจ ด้านประสาทสัมผัสให้กับมัน และมันก็อาจจะตื่นกลัวหรือโกรธขึ้นได้ ถ้ามันไม่ได้รับอาหารตามที่มันต้องการ ในระหว่างกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบนี้ อาจจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุขึ้นร่วมด้วยก็ได้ เพราะว่าร่างกายเนื้อของพวกคุณจะชัตดาวน์ตัวมันเองลง เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนจากระดับคลื่นความสั่นสะเทือนหนึ่ง ไปสู่อีกระดับความสั่นสะเทือนหนึ่ง ซึ่งความกลัวและการยึดติดคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกคุณ และโดยปกติแล้วพวกมันก็มักจะมาพร้อมกันซะด้วย เมื่อใดที่ส่วนที่มีระดับความสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า ไม่ได้รับความพึงพอใจ ด้านประสาทสัมผัสตามที่มันยึดติดอยู่แล้ว มันก็จะเกิดอาการกลัวขึ้นมา ซึ่งความกลัวอันนี้ก็สามารถที่จะไปกระตุ้นกระบวนการเพิกถอน เกิดการทำงานขึ้นมาได้ ซึ่งก็จะทำให้เกิดความไม่สบายขึ้นได้ แต่ว่าเหล่าแพทย์ที่อยู่บนโลกของพวกคุณ รวมถึงนักบำบัดทั้งหลายด้วย ก็กำลังมีความก้าวหน้าอยู่เช่นเดียวกัน และพวกเขาก็สามารถที่จะหาวิธีช่วยเหลือพวกคุณในกระบวนการนี้ได้ และช่วยลดความกลัวของพวกคุณลงได้ด้วย อย่าเป็นกังวลถ้าพวกคุณเกิดความกลัวขึ้น ซึ่งมันก็เป็นไปได้มากที่สุดที่พวกคุณจะเกิดความกลัวขึ้นซะด้วยสิ ให้แค่ยินยอมให้ตัวเองจดจำให้ได้ว่า ความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบ ก็พอ และให้เตือนตัวเอง เตือนส่วนที่ยังมีความต้องการความพึงพอใจ ด้านประสาทสัมผัสอยู่ เตือนอย่างหนักแน่น แต่ด้วยวิธีที่ทนุถนอมว่า ตอนนี้คุณกำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงอยู่ ดังนั้นความต้องการใดๆที่ร่างกายของพวกคุณกำลังมีอยู่นั้น จึงไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้ว ตอนที่พวกคุณเป็นเด็กทารก พวกคุณเคยจะต้องเลิกดูดนมจากอกแม่มาแล้ว และเคยจะต้องเลิกอึใส่ผ้าอ้อมมาแล้ว เพราะว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเจริญเติบโต คราวนี้ก็เช่นกัน มันก็จะมีกิจกรรมบางอย่าง และอาหารบางประเภท ที่จะค่อยๆกลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัยไป ซึ่งกระบวนการนี้จะต้องอาศัยการควบคุมตัวเองให้ได้ แต่ว่ามันก็จะสามารถกลายเป็นเรื่องปกติไป ถ้าคนคนนั้นสามารถปลดปล่อยความกลัวออกไปได้จนหมดสิ้น ส่วนในทางจิตวิทยานั้น พฤติกรรมเก่าๆ ความคิดเก่าๆ และความรู้สึกเก่าๆทั้งหลาย ก็สมควรที่จะต้องถูกปลดปล่อยออกไปด้วย เพราะว่าพวกมันก็สามารถที่จะมาขัดขวางกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ชาวโลกบางคนอาจจะถึงกับดูเหมือนว่าป่วยเป็นโรคจิตเภทด้วยซ้ำไป เพราะว่าพวกเขาจะดูเหมือนว่ามีสองคนอยู่ในร่างเดียว แต่ว่านักบำบัดทั้งหลายก็สามารถที่จะช่วยให้คนเหล่านี้ประจักษ์ได้ว่าอันที่จริงแล้วพวกเขาก็มีสองตนอยู่ในร่างเดียวกันจริงๆนั่นแหละ และเพราะฉะนั้นแล้ว พวกเขาจึงสามารถที่จะเลือกได้ด้วยว่า พวกเขาจะเข้าไปอยู่ในส่วนของตัวเองที่มีระดับความสั่นสะเทือนที่สูงกว่า และละเอียดกว่า หรือว่าจะยังอยู่เบื้องหลังในส่วนที่เป็นอีโก้ ที่กำลังเสื่อมสภาพลงทุกวันทุกวันของตัวเองต่อไป พวกคุณทุกคนจำเป็นจะต้องใช้เวลาอยู่กับส่วนลึกข้างในของตัวเอง เพื่อที่จะยอมรับและโอบกอดคลื่นความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นของตัวเอง ซึ่งถ้าเมื่อใดที่พวกคุณรู้สึกเหนื่อยล้าขึ้นมาแล้วก็ นั่นก็เป็นไปได้ว่า น่าจะมาจากที่พวกคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ลึกๆ ภายในตรงใจกลางแก่นแท้ของความเป็นตัวตนของตัวพวกคุณเองเลยทีเดียว ดังนั้นจงอยู่ในความสงบให้มากที่สุด และจงอยู่คนเดียวให้มากที่สุดเท่าที่จำเป็น และถ้าพวกคุณสามารถเขียนบอกเล่าประสบการณ์ของตัวเอง หรือสามารถวาดภาพ หรือร้องเพลง หรือเต้นรำ พลังอำนาจแห่งการสร้างสรรค์ของพวกคุณ ก็จะทำให้พวกคุณสามารถทำให้กระบวนการนี้ของตัวเอง เป็นไปอย่างมั่นคงและราบรื่นมากยิ่งขึ้นได้ และจะทำให้พวกคุณสามารถปลดปล่อยความกลัวทั้งหมด และปลดปล่อยสิ่งที่เป็นอดีตทั้งหมดที่พวกคุณยังยึดติดอยู่ให้ออกไปได้ พวกเราจะอยู่กับพวกคุณเสมอ และพวกเราก็อยู่กับพวกคุณมาโดยตลอด ตลอดภพชาตินี้ของพวกคุณเลยทีเดียว พวกเราคือชาวอาร์คทูเรียน